พี่น้อง คลิปที่แล้ว ผมทำคลิปความล้มเหลว ในการเพาะต้นไม้นะ คือเพาะกอลวกนี่แหละ นี่ก็อีกเป็นอีกส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่า ตรงโน้นก็ใช่นะ ตรงนี้ก็ใช่นะ ตรงนี้คือส่วนที่ผมเพาะไว้ที่เทศบาล ผมเพาะไว้ที่เทศบาล ตรงโน้นมันเสียหายไป แทบหมดเลยนะ เพราะว่าเอาไม่ทันนะพี่น้อง อันนี้มันก็เป็นนะ แต่ว่า พอ ผมได้ไตรโคเดอร์มา มาพอดีชุดนี้มันเป็น ผมก็จัดการ ช่วยมันนะ มันก็ หยุดการลามของโรคราดำนะ ก็ทำให้มัน รอดขึ้นมาได้ พอสมควรน่ะไม่นั่นตายหมด นะพี่น้อง นี่คือราดำมันเข้าใบไหม้หมดเลย ขอบใบนี้ไหม้ แต่อันเนี้ยผมใช้ไตรโคเดอร์มานะ ซัดมัน อยู่หมัดเลยนะพี่น้องนะ นี่มันเป็นประสบการณ์ มันจะสอนให้เราฉลาด สอนให้เราฉลาด อันนี้มันก็ติดเชื้อเหมือนกันนะ แต่ว่า เราช่วยมันได้ทันนะ คือเรารู้สาเหตุนะพี่น้อง มันก่อนเราไม่รู้อะไรเลย เราปล่อยมันไป เราก็นึกว่า มันขาดน้ำมันร้อนจัดอะไรเงี้ย ที่จริงไม่ใช่ เชื้อรามันเข้าทำให้รากมันเน่า ส่วนอันเนี้ยเป็นอันล่าสุดที่ผมทำนะ ก็คือก่อนที่ผมจะเข้า อบ ในเนี้ยหมักทรายอบไว้ในถังเนี่ย แล้วเอาถุงหุ้มเนี่ย ผมจิ้ม ลงไปในไตรโคเดอร์มาเลยนะ จิ้มมันเสร็จ แล้วก็เอาไปอบจนมันออกยอดอะแล้วผมก็เอามาใส่ถุง อย่างเงี้ย ไม่เป็นเลยนะพี่น้อง อันเนี้ยเป็นประสบการณ์และเป็นความรู้เลย ผมจะจำมาไว้ตลอด ชีวิตของการทำเกษตรของผมเลยว่าต่อไปเนี่ย ในอนาคตผมอาจจะต้องมี อะไรก็เรียกนะทำพันธุ์ขายอะไรพวกนี้นะพี่น้อง เพราะฉะนั้น วันนี้ผมรู้จักมันละ ว่ามันเป็นอะไรบ้าง ต้องทำอย่างไรบ้างนะ วันนี้กว่าจะประสบความสำเร็จ จนเป็นสวยงามขนาดเนี้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะพี่น้องเอ้ย กว่าจะเสร็จออกมาได้ เอาชนะมันได้พี่น้อง ดูเลย อย่างเงี้ย มันสวยงามขนาดไหน อย่างเงี้ยถ้าเราต่อไปเราทำขาย คนเขามาซื้อโอเคเลย อย่างเงี้ยเขาไม่ต่อราคาหรอก ต้นละ50 บาท ต่อราคาหรอก เนี่ยคือประสบการณ์และความรู้ที่เราจะต้องเก็บเอาไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้านู้นนะ เพราะฉะนั้นเราอย่ายอมแพ้นะ ทำอะไรห้ามแพ้ เอาชนะให้ได้แล้วเราจะผ่านไปได้อย่างสบายๆเลย